ห้าธันวาหกสามหล่อพระเพื่อพ่อพาพ่อมาหล่อพระวัดสว่างชาติประชาบำรุงตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อสมเด็จองค์ปฐมหน้าตักกว้างสี่ศอกยี่สิบหกเซนติเมตรพระชำระหนี้สงฆ์เพื่อเป็นพระประธานในอุโบสถหลังใหม่และหล่อรูปเหมือนพระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีปางพรมน้ำมนต์หน้าตักกว้างสามสิบนิ้วในวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามประกอบพิธีเททองหล่อพระเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พระครูสิริปัทมกรเจ้าอาวาสวัดสว่างชาติประชาบำรุงโทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ห้าหรือร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารธกสชื่อบัญชีวัดสว่างชาติสาขากำแพงแสนเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้าแล้วอย่าลืมมาหล่อพระเพื่อพ่อพาพ่อมาหล่อพระ